ลูกเป็นเด็กไม่อดทน บ่น ท้องง่าย ทำยังไงดี เด็กยุคนี้มักจะมีความอดทนต่ำ ใจร้อน รออะไรนานๆไม่ค่อยได้ เพราะอยู่กับความเร็ว ความสะดวกสบายจนเคยชิน จึงจำเป็นที่พ่อแม่ต้องปลูกฝังให้ลูกมีความมุ่งมั่นพยายามตั้งแต่เล็ก ถ้าไม่อยากให้เขาโตไป เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่สำเร็จ ให้ทำ3ข้อนี้ 1. เปิดโอกาสให้ลูกได้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบหรือสนใจ ไม่ใช่สิ่งที่พ่อแม่บังคับให้เขาทำ ความชอบจะทำให้ลูกอยากทำมันบ่อยๆ ฝึกทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม ซึ่งจะสร้างนิสัยให้มีความพยายามไปเองโดยอัตโนมัติ เช่น เล่นกีฬา ดนตรี วาดรูป ระบายสี เลี้ยงสัตว์ 2. ฝึกให้ลูกทำสิ่งต่างๆด้วยตัวเองบ่อยๆ โดยเฉพาะการดูแลสุขอนามัยตัวเอง เช่น แปรงฟัน อาบน้ำ แต่งตัว เข้าห้องน้ำ 3. สอนให้ลูกมีเป้าหมายและลงมือทำ เช่น เก็บเงิน หยอดกระปุกของเล่นที่อยากได้ เช่น เก็บเงิน หยอดกระปุกซื้อของเล่นที่อยากได้ หรือให้ช่วยทำงานบ้าน กวาดบ้าน ถูบ้าน การอ่านนิทานให้ลูกฟังบ่อยๆ ก็เป็นอีกวิธี เลือกเรื่องที่สอนเกี่ยวกับความมุ่งมั่นพยายามให้เขาฟัง อย่างเรื่อง กระต่ายกับเต่าเล่มนี้ เด็กๆ จะเห็นความมุ่งมั่นพยายามของเต่าที่วิ่งแข่งจนชนะกระต่ายได้อย่างไม่น่าเชื่อ